สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกทุกท่านเป็นจังไดท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ โชคหมานกันบ่ล่ะ เกือบแม่นบ่รอดแล้วแม่นบ่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ ฮานอยมัดรวม เมื่อวานนี้ แตกรอบ วี ไอ พี เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อยบอกว่าระมัดระวังอ่าเลขพี่น้อง แม่นบ่ท่านผู้ชม เลขพี่น้องมา แต่ว่า ในตารางบ่มีเลขพี่น้องเด้ท่านผู้ชมของแอดมิน อ่า มาหนึ่งสองกับหกห้าเบิ่นกับเบิ่นเจ็ดเจ็ดสามสาม แม่นอีหลีท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เขารอบกาชาดกับ วี ไอ พี เนาะค่ะเนาะเกือบแม่นบ่รอดท่านผู้ชม เด่นสี่กับห้าวิ่งห้ารูดห้า อ่าหามาตามนัดเนาะค่ะเนาะหามาตามนัดท่านผู้ชม เมื่อวานนี้จอแตกตัวนี้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อยจอแตก อ่าจักสิเจาะไปไสเนาะค่ะเนาะ จักสิเจาะไปไสท่านผู้ชมอ่า เลขเด่น เลขเด่นบ่ยอมกอดคอกันมาอีหลีท่านผู้ชม เห็นบ่ท่านผู้ชมคือจังเมื่อวานนี่ห้าเจ็ดแปดสองมันเป็นเลขเด่นประจำวันสองสูตร อ่ามาชนกับตารางแอดมินหนูน้อย แอดมินหนูน้อยว่าแล้วว่าเลขเด่นสิกอดคอกันมาอยู่บ่ เห็นบ่ท่านผู้ชม เจ็ด กระจับได้เจ็ดสี่ อันนี้เด่นในตาราง จับได้ แล้วก็ห้าห้าเด่นจับได้กับห้าสาม สี่กับสามนี่บ่เด่นในประจำวันเด้ท่านผู้ชมเด่นในสูตร เมื่อวานเด่นประจำวันมากค่ะโพดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจังใดก็มาตามนัดเนาะค่ะเนาะอ่าวิ่งห้ารูดห้า รอบกาชาดอ่าเข้าไปที่เจ็ดสี่สี่เจ็ดตกกลับ เอ้าเมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อยจอแตกอ่าชุดวัดใจตัวนี้ท่านผู้ชมเจาะแตกชุดวัดใจทั้งสองคู่อ่าสี่เจ็ดกับห้าสาม ห้าสามรอบ วี ไอ พี เจ็ดสี่รอบกาชาด สำหรับท่านใดถึกดีใจนำเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับมื้อนี้มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะสามตัว บ่ยอมแตกท่านผู้ชม สามตัวยังไม่ยอมแตกมื้อนี้ก็คือเก่าเด้อค่ะเด้อ เลขพี่น้อง หรือว่า เลขเบิ้ลคือเก่าท่านผู้ชม เลขพี่น้องหรือเลขเบิ้ลเหมือนเดิม อ่ะสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบอ่าอย่าลืมกดติดตามบ่มักเลื่อนผ่านท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเช่นเคยเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ทัก ไอ ดี ไลน์ แอดมินหนูน้อยเข้ามาได้เลยนะคะแอดไลน์แอดมินหนูน้อยด้วย อ่า ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจสั่งสารสกัดเซรั่ม หรือว่าสบู่นะคะเนาะสบู่สลายฝ้าเซรั่มสลายฝ้า กาแฟยาสีฟันสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวโทรสั่งได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ หามาเบิ่งทางเลขกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่สาม พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขเด่นจับวินนะคะ มื้อนี้ กะสิบปังคือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ คิดว่าปังคือเก่าท่านผู้ชม อาจังใดก็ขอให้ปังยาวๆกันเลยเนาะค่ะเนาะเลขเด่นจับวินนะคะ แปด เก้า ศูนย์ หก เจ็ด สี่ เด่นแปด กับเก้านะคะ สิบห้าคู่วินนะคะแปดเก้า แปดศูนย์ แปดหก แปดเจ็ด แปดสี่ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ หกเจ็ด หกสี่ เจ็ดสี่นะคะ มื้อนี้จังใดกะ ก็ต้องมีเฮท่านผู้ชม เด่นแปดกับเก้าวิ่งแปดรูดแปดมื้อนี้แล่นแปด สุดซอยนะคะเด้อสายวิ่งสายรูด รูดแปดสุดซอยนะคะมื้อนี้ก็คือว่าแปดเด่น เด่นมากเลยท่านผู้ชมเด่นสุดๆเลยนะคะ เด่นประจำวันชนกับในสูตรนะคะเด่นประจำวันชนกับในตารางก็คือแปด เด่นมากกับสี่ วิ่งแปดรูดแปด หกคู่เด่นเน้นเจาะรูดแปด สุดซอยนะคะเด้อหกคู่เด่นเน้นเจาะวิ่งแปดรูดแปดสุดซอยนะคะ แปดตรงมาท่านผู้ชม เด่นจังสี่แปดตรงมาแน่นอน สองคู่วัดใจนะคะแปดศูนย์สี่ศูนย์ อ่ะคือเจาะอยู่คือหมองเก่าหมองว่านจ้ะท่านผู้ชม ว่านก็เจาะอยู่ อยู่จังสี่อยู่จังสี่ เมื่อวานเจาะอยู่นี่กับอยู่นี่ เมื่อนี้เจาะอยู่นี่อยู่นี่นะคะเนาะ อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะแปดเก้าแปดศูนย์แปดหก แปดเจ็ดแปดสี่ และศูนย์สี่สองคู่วัดใจแปดศูนย์กับศูนย์สี่นะคะมื้อนี้ หนา มื้อนี้น่าจะมีเบิ่นอีกเนาะท่านผู้ชม น่าจะมีเบิ่นอีกตัวใดก็บ่รู้ อ่ะเลขพี่น้องก็ ก็สิมีแปดเก้าเก้าศูนย์เด้อค่ะเด้อ แปดเก้าเก้าศูนย์ หกเจ็ดแม่นบ่ท่านผู้ชม แปดเก้าเก้าศูนย์หกเจ็ดแต่ว่าเลขพี่น้องเมื่อวานนี่อ่าบ่ได้อยู่ในตารางเด้ท่านผู้ชม มื้อนี้จังได๋ก็ต้องมีให้เห็น แปดเก้า แปดเจ็ด เมื่อวานนี้เว้าบ่หมดท่านผู้ชม เก้าศูนย์ เก้าศูนย์นี่กับพี่น้องเด้อค่ะเด้อบ่ได้เจาะให้ อันนี้บอกว่าเลขพี่น้องต้องมีให้เห็น เลขพี่น้องกับเบิ้ลศุกร์เสาร์อาทิตย์มาดีมากก็คือเลขพี่น้องกับเบิ้ลนะคะ แล้วก็หกเจ็ดแม่นบ่ท่านผู้ชมแปดเก้าแปดเจ็ดหกเจ็ด เก้าศูนย์ เท่านี้นะคะเนาะเลขพี่น้องท่านผู้ชมในตารางอย่าทิ้งนะคะเด้อ ถ้าบ่อยากพลาดอีหลีกะสิบห้าโควิดท่านผู้ชมเพราะว่านี่กะ รอบ วี ไอ พี เลยนะคะเนาะท่านใดที่บ่ได้ลงรอบกาชาดกะแม่นมารอบ วี ไอ พี เลย ได้กำไรบ่ล่ะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ออกตั้งว่ารอบ วี ไอ พี เอาสำหรับอ่าคลิปนี้ แอดมินหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ชุดสามโตแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจ ให้แอดมินหนูหน่อยนำเด้อค่ะเด้อกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคมานทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ